อัปเกรดไฟหน้าเพิ่มความสว่างอีกคันนะครับ กับคันนี้ Vios นะครับผม Gen สาม โคมตัวท็อปนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งเบิกโคมใหม่นะครับ หรือโคมธรรมดาออกเลย สั่งเบิกโคมตัวท็อปนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับมาให้เราอัปเกรดไฟหน้าเพิ่มความสว่างกันนะครับ ชุดนี้ นะครับอัปเกรดด้วยชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Link ทู นะครับผมชุดคู่กับบัลลาสามสิบห้า วัตต์นะครับ ให้ความสว่างนะครับด้วยหลอดซีนอน Link ทู นะครับผม เส้นแสงคมชัดเจนนะครับ cut off คมตรงรุ่นนี้นะครับจะมาเป็นระบบไบซีนอน มีทั้งสูงนะครับ และต่ำในตัวเดียวกันแบบนี้ นะครับผมมีสูงมีต่ำนะครับมีสูงมีต่ำนะครับผม ในชุดลูกแก้วเดียวกันนะครับเนื่องจากอันนี้โคมเดิมโรงงาน นะครับไฟหน้าไม่สว่างเลยนะครับ อ่าอัปเกรดเสร็จแล้วคันนี้มีออปชันพิเศษเพิ่มด้วยมีใส่ daylight กับวงแหวนเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมคันนี้ตอนอัปเกรดใส่ครบสมบูรณ์แล้วดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถไป test ความสว่างกันนะครับกับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ Link ทู นี้ให้ดูนะครับว่าสว่างขนาดไหน นะครับผม cut off คมตรงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวดูผ่านฟิล์มในรถก่อนนะครับ อึ๊บ อ่า นี่ฝนตกพอดีเลยนะครับจะได้ test พอดีเลยมองผ่านฟิล์มในรถนะครับตอนกลางคืนยังมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ อ่านี้เราไปดูกัน แสงตกถนนดีมากนะครับ สว่างชัดเจนมากนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับแสงตกถนนไปไกลมากนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูไฟสูงนะครับ รอมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อน เดี๋ยวผมให้ดูไฟสูงนะครับ ไฟสูงนะครับทะลุมองเห็นไกลชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ขนาดมองผ่านฟิล์มในรถนะ สว่างกว้างไกลมากครับ โอเค